สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ใช่คุณกิติค่ะแล้วนะคะ วันนี้ต้องย้ายมาเป็นสวัสดีค่ะ3บกค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่เวทีดีเบตของเนชั่นนั่นเองนะคะ วันนี้อยู่ที่พัทยาค่ะ แต่งตัวเหมือนจะมาเที่ยวทะเลจริงๆเปล่านะคะ มาดูดีเบต แต่ว่าดีเบตเขาจัดริมทะเลขนาดนี้เราก็เข้าบรรยากาศนะคะ และนี่ก็คือหน้าห้อง brief ก่อนขึ้นเวทีดีเบตของเนชั่นนะคะ เราไม่เข้าไปนะคะ คือเมื่อกี้ช่อเข้าไปแล้ว แล้วเขากำลัง brief เนื้อหาสาระกันอยู่ เดี๋ยวเราจะกวนเขานะคะ เอาเป็นว่าพามาส่องหน้าห้องนะคะ วันนี้เป็นมหาศึกช้างชนช้างนะคะ เพราะว่าผู้ร่วมดีเบตแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่บ้านใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะ ผู้ชื่อนี้ทางพัทยาก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ จะมีคุณสาธิตปิตุเตชะบ้านใหญ่แห่งระยองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ซึ่งเพิ่งจะไปดีเบตกับพี่วิโรจน์มาหมาดๆเลือดสาดกันไปเต็มจอของคุณสรยุทธ์ช่อง3นะคะ ก็มีมาครบทุกพรรคใหญ่ๆนะคะ วันนี้แต่ว่าเราไม่เข้าไปเนาะอย่างที่บอกนะคะ ว่าเขากำลัง brief เนื้อหาสาระกันอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงไปดูเวทีข้างล่าง ซึ่งกองเชียร์ทุกคนจัดกันมาเต็มแบบเต็มสมศักดิ์ศรีศึกบ้านใหญ่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยว ผู้เขากำลังจะออกจากห้องกันพอดีนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไป พร้อมเขาก็ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เป็นเวทีดีเบตของเนชั่นเนี่ยเนื้อหาเนชั่นเขาจัดเวทีดีเบตเป็นภาคนะคะ ภาคอีสานเนี่ยคุณไอติมไปแล้วที่โคราชนะคะ แล้วก็ภาคใต้ที่สงขลานะคะ ก็เป็นพี่ไหมสิริกัญญา วันนี้เป็นภาคตะวันออกมาจัดกันที่พัทยานะคะ จังหวัดชลบุรีตอนนี้ผู้ดีเบตก็กำลังลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะแบบแอบคุยกับคุณธนาธรนิดนึงแล้วกันนะคะ ท่านอื่นเดี๋ยว ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ <laughs> วันนี้เรามาอยู่เวทีเนชั่นเราจะไม่ค่อยมีความ มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ว่าเราจะแบบได้อะไรยังไงแค่ไหน เดี๋ยว ได้ไหมคะ ไปนิดนึงนะคะ คุยกับคุณธนาธรนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงคะ ทุกครั้งก็บอกว่าจะตื่นเต้นนะคะ รอบนี้ดีเบตภาคตะวันออก ซึ่งคุณธนาธรเนี่ยจริงๆแล้วชีวิตการทำงานอยู่ในภาคตะวันออกนิคมอุตสาหกรรมของภาคตะวันออกมาเป็นแบบหลักเกิน10ปี20ปีนะคะ คิดว่าถือว่าจะไปสู้กับเจ้าบ้านเขาได้ไหมคะวันนี้
ก็ขึ้นเวทีทุกครั้งนะครับเวทีเล็กเวทีใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาทหมดเลยครับวันนี้ก็ประมาทเหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่ที่จะต้องแสดงวิสัยทัศน์ของพรรคก้าวไกลว่าพวกเราจะเข้ามาแก้ปัญหาภาคตะวันออกอย่างไรก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านโยบายวิสัยทัศน์ของเราในการแก้ปัญหาภาคตะวันออกจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
วันนี้มาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคเพื่อไทยคะ
พรรคก้าวไกลครับ
โอเค เดี๋ยวคุณธนาธรจะไปที่เวทีแล้วนะคะ เราหวังว่าฝนจะ ไม่ตก แต่ฝนตอนนี้ก็คือตกแล้วเรียบร้อยนะคะ คือฝนตกมาตลอดทางตั้งแต่กรุงเทพนะคะ ก็เวทีนะคะ ดูว่าผู้ชมเนี่ยนะคะ คือค่อนข้างคึกคักกันมาก ทุกพรรคก็มีกองเชียร์ของตัวเองมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกองเชียร์เนี่ยค่อนข้างสู้ฝนนิดนึง หวังว่ามันจะไม่ตกมากกว่านี้แล้วกันนะคะ ถ้าตกมากกว่านี้ไม่รู้ว่าทางเนชั่นเนี่ยเขาจะทำอย่างไรเหมือนกัน
เดี๋ยวรอเวทีนี้จะเริ่มขึ้นตอนเวลาประมาณ
เดี๋ยวเราลองไปดู กองเชียร์นิดนึงว่ามากันยังไงแบบไหนอะไรยังไงบ้างแล้วนะคะ
17-18 นาฬิกานะครับ พิธีกรหลักจากเนชั่นทีวีก็คือพี่วีวีรศักดิ์วงศ์อักษร และพี่โอปากปั่นบุญเลิศจะมาพบกับ
เวทีเนชั่นเนี่ยจริงๆชอบรู้สึกว่าเป็นเวทีดีเบตที่จัดได้แบบดีเบตจริงๆนะคะก็คือ
ท่านนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายก
จำกัดเวลาแล้วก็ยิงคำถามตรงให้ตอบโต้กันตรงๆยกสวนกันตรงๆนะคะ
นะครับคุณชวลิตงามพิเชษนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาได้พบเจอกันวันนี้นะ
มันเลยแบบจะกระชับมากแล้วก็เข้มข้นมากเลยทีเดียวอย่างที่ว่าวันนี้เป็น
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับและความคิดถึงเลยนะครับเมื่อสักครู่อาจจะยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับเดี๋ยวรอ
บ้านใหญ่ปะทะกันแบบ โครมครามนะคะก็คิดว่า น่าจะมันอยู่
เวทีหลักทุกท่านสามารถ
ทำไมเรามาถึงแล้วเป็น
รับชมผ่านไลฟ์เนชั่นออนไลน์นะครับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงจบเวทีเลยนะครับก็น่าจะประมาณสัก2
กองเชียร์เสื้อเหลือง <laughs> น่าจะไม่ใช่ของเรา เราไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าค่ะทุกคน
ชั่วโมงกว่าๆหรือจะติดตามทางการถ่ายทอดสดทางเนชั่นทีวีช่อง
ฝนก็คือตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
22ก็ได้นะครับ ตอนนี้ต้องช่วยภาวนาให้
อ่ะลองดู ตรงนี้เป็นกองเชียร์ของคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ
ขาดช่องว่างของอุปกรณ์ลงสักนิดนึงนะครับแต่หวังว่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
น่าจะได้เริ่มแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครของเรา
เจ้าถิ่นอีก เหมือนกันนะคะ
ลุ้นกัน
คุยกับเขาไหมอะ
ฝนตกลงมานะครับ
คุยกับเขาไหมคะคุณพี่กองเชียร์คุณสุชาติใช่ไหมคะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้มีตัวแทนจาก 8พรรค
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ที่ได้ตัวเข้ามาทำหน้าที่
นี่เลยครับ
อ๋อพูดไม่ค่อยเก่ง
แล้วก็เข้ามา พัฒนา
เขาหนีเรากันหมดเลยอ่ะเราน่ากลัวเหรอโอเคไม่เป็นไร
พัฒนาพรรคพัฒนากล้า
กองเชียร์ของเสี่ยเฮ้งสุชาติชมกลิ่นก็ได้หนีดิฉันไปแล้วนะคะ
พรรคประชาธิปัตย์ เพื่อไทย พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐพรรคก้าวไกล
ข้างหน้าเป็นกองเชียร์เสี่ยเฮ้งเหมือนกันนะคะ
และพรรคไทยสร้างไทยนะครับ ตอนนี้คนที่จะขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์ก็เริ่มเข้าสู่เวทีแล้วนะครับ
โอเค
ดูเหมือนว่า
ของเราอยู่ข้างหน้านะคะ
กองเชียร์ก็ยังไม่ถอยไปไหนนะครับถึงแม้จะ
เราจะ
ฝน
เดินทางนี้ได้เดินทางนี้ได้
เริ่มหนาเม็ดขึ้นมาณขณะนี้นะครับ
โอเค
เราก็หวังว่าจะได้ดำเนินการ
ตรงนี้ก็เป็นรวมไทยสร้างชาตินะคะ
แสดงวิสัยทัศน์วันนี้ได้เพราะว่าเป็นโอกาสดีที่เนชั่นทีวีเรายกทัพกันมาที่
คุณแม่สวัสดีค่ะ กองเชียร์รวมไทยสร้างชาติเหรอคะ
จังหวัดชลบุรีมาอยู่ที่ศาลาว่าการ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะรวมไทยสร้างชาติตอนนี้รู้สึกว่าหาเสียงเข้มข้นแล้วคุณแม่เชียร์นโยบายอะไรเชียร์นโยบายอะไรของรวมไทยสร้างชาติที่สุด
เมืองพัทยานะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับกองเชียร์แต่ละท่านอาจจะอยู่คนละพรรค
นายกเหรอ
คะ
อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับ แต่พอได้มา
เชียร์ชอบนโยบายอะไรของรวมไทยสร้างชาติที่สุดคะ
ร่วมเวทีกันแบบนี้ต่างคนต่างก็เชียร์ผู้สมัครของตัวท่านเอง
หมายถึงใบ
แต่
พูดใหม่สิ
หวังว่า
คุณแม่ชอบนโยบายของรวมไทยสร้างชาตินโยบายไหนมากที่สุดคะ
มิตรภาพของทุกๆท่านยังมีอยู่นะครับตอนนี้ผู้สมัคร เริ่มที่จะมานั่ง
เนี่ย
อันไหนอันไหน
ประจำที่แล้วนะครับ อีกสักครู่เดียวครับที่
อบอุ่นเข้าถึงพึ่งได้
อบอุ่นเข้าถึงพึ่งได้ชอบอันนี้แล้วมีนโยบายอะไรอีกคะที่ชอบ
เวทีหลักจะเริ่มขึ้นในเวลา 17:45 นาทีนะครับ
แล้วก็จะช่วยเหลือคนผู้สูงอายุ
อ๋อช่วยเหลือผู้สูงอายุยังไงคะ
เดี๋ยวขอ
ที่ว่า
เช็คเสียงกองเชียร์อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ที่ว่า
จะได้ทดสอบความพร้อม
ช่วยเหลือในเรื่อง
ก่อนที่เวทีหลักจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
การ
กองเชียร์พรรคชาติไทยพัฒนามีไหมครับ
ดูแลผู้สูงอายุที่ให้มีราย
ขอเสียงหน่อยครับ
ได้ดีกว่าอันเก่า
กองเชียร์พรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ถัดมาครับกองเชียร์พรรคชาติพัฒนากล้าครับ
อันนี้ก็เป็นกองเชียร์รวมไทยสร้างชาติอย่างน้อยเขาก็คุยกับเรานะคะไม่เหมือนกองเชียร์ คุณพี่สุชาติชมกลิ่นเสี่ยเฮ้งนะ
ถัดมานะครับกองเชียร์พรรคประชาธิปัตย์ครับ
เดินหนีกันไปเลยแตกกระจาย
กองเชียร์พรรคเพื่อไทยครับ
โอ้ยเพื่อไทยอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปคุย
ดูเสียงกันหน่อยนะครับกองเชียร์พรรครวมไทยสร้างชาติครับ
เริ่มคึกคัก
กองเชียร์พรรคพลังประชารัฐครับ
โอเค นี่ก็คือกองเชียร์ของเรานะคะ
ฟังเสียงนะครับกองเชียร์จากพรรคก้าวไกลครับ และกองเชียร์จากพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
กองเชียร์พรรคก้าวไกล โอเค
แม่เมื่อสักครู่ผมมีเรียกกองเชียร์ก้าวไกลพลังประชารัฐมาช่วยด้วยนะครับเมื่อสักครู่
คึกคักมาก กองเชียร์ของก้าวไกลสวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามทำให้บรรยากาศวันนี้คึกคักนะครับ
กองเชียร์ก้าวไกลสวัสดีค่ะ อ่ะ
แต่ตอนนี้ต้องลุ้นกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าฝนหนาเม็ดมากขึ้นนะครับที่ศาลาว่าการ
เขากำลังจะแบบถ่ายรูปรวม อันนี้กองเชียร์ก้าวไกลอันนี้เป็นทีมผู้สมัครของก้าวไกลอ่ะสวัสดีค่ะเราไลฟ์กันอยู่ในเพจนะคะแนะนำตัวเองนิดนึง
เมืองพัทยาแห่งนี้นะครับ
ครับผมก็พานุพงศ์คมุลอมาตย์นะครับก็เขต 5 พนัสนิคมนะครับผมเบอร์5 ครับฝากไว้ด้วยครับ
เวทีดีเบตของเนชั่นลักษณะนี้ยังจะเกิดขึ้นอีก 2พื้นที่นะครับก่อนหน้านี้เราไปที่โคราชมาแล้ว
เขต5 เบอร์5 นะคะจำกันง่ายๆวันนี้เป็นไงคะมาฟังดีเบตฝนก็ตกด้วยคิดว่า
ไปที่สงขลามาแล้ววันนี้มาที่จังหวัดชลบุรีและเดี๋ยว 22 เมษายนจะไปกันที่เชียงใหม่
วันนี้เรื่องอะไรจะเป็นเรื่องที่แบบ คนชลบุรีรอฟังที่สุดสำหรับเวทีดีเบตภาคตะวันออกรอบนี้
ปิดท้ายเวทีใหญ่ที่กรุงเทพมหานครนะค็รับก่อนวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมวันนั้นเนี่ยจะเป็น
ก น่าจะเป็นเรื่องความ เท่าเทียมเนาะการกระจายอำนาจนะครับผมเป็นเรื่องหลักที่
บรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทุกพรรคการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันได้
พี่เอกจะพูดมาตลอดทุกเวทีนะครับ
ไปกันทั่ว ทุก
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง
หัวเมืองจริงๆนะครับ
รัฐสวัสดิการหรือเรื่องความเท่าเทียมอะไรแบบนี้เนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเค อ่ะได้ค่ะ
รอบรรยากาศสักครู่นะครับแล้วก็รอลุ้นให้
มาอีกคนหนึ่งแล้วผู้สมัครเรา สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ฝน เบากว่านี้สักหน่อยนะครับการแสดงวิสัยทัศน์ในช่วงเวลา
กฤษชีวธรรมนนท์ผู้สมัครเขต 6 เบอร์
18 นาฬิกา
7 ชน
จะได้เริ่มต้นขึ้นได้นะครับ
ศรีราชาค่ะ
ค่ะ ถามพี่กิตนิดนึงค่ะว่าคิดว่าวันนี้เนี่ยชาวศรีราชาเนี่ยอยากฟังนโยบายอะไรหรือประเด็นอะไรจากเวทีนี้มากที่สุดจากคุณธนาธร
ขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านนะครับที่ยังปักหลักอยู่ร่วมกันสู้ฝนตอนนี้นะครับ
ถ้าเป็น ชาวศรีราชานะคะตอนนี้คงอยากจะ
เพื่อทำให้บรรยากาศยังคลึกครื้นนะครับและเตรียมที่จะรับฟังวิสัยทัศน์
ฟังเรื่องความ ไม่แตกแยก
ของบรรดาผู้แทนพรรคการเมืองนะครับ
จะทำยังไงให้ศรีราชาไม่แตกแยกส่วนสุรศักดิ์ก็อยากจะรวมตำบลสุรศักดิ์เข้ากับศรีราชา
แต่เชื่อว่าถ้ากองเชียร์ยังอยู่เนี่ย
อ๋อเป็นประเด็นแบบเฉพาะของพื้นที่มากๆเลย
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
บรรดาตัวแทนจากพรรคการเมืองก็ยังอยู่สู้แน่นอนเพื่อจะพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ
แล้วประเด็นพวกเศรษฐกิจประเด็นเรื่อง การพัฒนาขนส่งมวลชนถนนอะไรอย่างนี้คิดว่าคนเขาอยากฟังไหม
ใช่ใช่ ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เนี่ย ชาวศรีราชาเนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็น SME เยอะเป็นพ่อค้าแม่ขายเยอะแล้วก็เป็น landlord เยอะ
ครับ
ก็อยากจะให้ เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีรายได้มากขึ้น
เอาละครับ
ดังนั้นเนี่ย
ถ้าทุกท่านส่งแกนนำจากพรรคการเมืองเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเวทีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
นโยบายที่ของเราเนี่ยสวัสดิการเนี่ย เป็นการที่จะทำให้ ช่วยประหยัดรายได้ ประหยัดรายจ่าย
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่
ประหยัดรายจ่ายเพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้
ด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ
เรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
เข้ากับศรีราชาเรามากค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ในการไลฟ์ของทางเนชั่นออนไลน์แต่เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะของทีมผู้สมัครของเราซึ่งมาเชียร์เกาะติดเวทีดีเบตกันในวันนี้ด้วยนะคะ
18 นาฬิกาตรงหลังจากเคารพธงชาติจะเป็นการถ่ายทอดสด ผ่านเนชั่นทีวีช่อง
เอาเป็นว่าตอนนี้ฝนเริ่มเทมาอย่างจริงจังมากนะคะ
22 นะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ
เราอาจจะให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วเดี๋ยวเวลา 6 โมงเย็นนะคะ ทุกคนไปดูเวทีดีเบตแบบเป็นๆจริงๆเต็มๆกันที่การถ่ายทอดสด
สวัสดีทุกท่านจากตัวแทนจากพรรคการเมืองทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ของเนชั่นนะคะเดี๋ยวเราอาจจะต้องตัดไลฟ์ก่อนเพราะว่าตอนนี้เวทีหลักกำลังเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันดูดีเบตกันแล้วช่วยกันเชียร์คุณธนาธรผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะคะได้ที่เนชั่นค่ะ
หวังว่าสภาพอากาศจะ เป็นใจให้เราได้จัด
เจอกันค่ะ
เวทีดีเบตวันนี้ให้ได้นะครับจะได้รับฟังมุมมองจากตัวแทนพรรคการเมืองนะครับเอาละครับพิธีกรหลักของเราทั้งสองท่าน